สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในช่องพักยกมวยไทย Online ช่องสำหรับคนดูมวยวิเคราะห์ก่อนชก เจาะลึกคู่เด็ดมวยดังมวยรองเรามีมวยชอบให้ทุกวันครับถ้าคุณชอบมวยตรงนี้แหละคือที่ของคุณ วันนี้นะครับเราก็มาวิเคราะห์มวยครับผมพร้อมให้ 3 ตัวชอบนะครับ3ตัวเน้นศึกวันลุมพินีครับวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 2568 นะครับผม ตัวชอบคู่แรกก็เป็นคู่ที่ 4 ของรายการครับนากาดะเจอกับบรรลือโลกสิทธิ์วัชรชัยครับผมคู่นี้ก็เป็นมวยซ้ายทั้งคู่นะครับผมทางด้านนากาดะเนี่ยก็สูง 165 เซนติเมตรครับนักชกจากญี่ปุ่นนะครับส่วนบรรลือโลกนะครับก็เป็นนักชกจากอำเภอเมืองสกลนครครับผมเจ้าตัวเนี่ยสูง 159 เซนครับห่างกัน 6 เซนนะครับไฟล่าสุดของทั้งคู่ทางด้านนากาดะนะครับก็เอาชนะน็อกลักเอราวันมานะครับผมในยกที่ 3 ส่วนทางด้านบรรลือโลกนะครับก็กำลัง top form เลยนะครับเอาชนะน็อกมาทั้ง 3 ไฟนะครับผม ล่าสุดเจ้าตัวก็ชนะน็อกเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินมานะครับคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่น่าดูมากๆเลยทางด้านนากาดะเนี่ยก็เป็นนักชกที่ออกอาวุธได้รวดเร็วคล่องแคล่วครับผมอาวุธจุกจิกครับหมัดศอกอันตรายนะครับผมส่วนทางด้านบรรลือโลกนะครับก็เป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับผมอาวุธก็ออกได้รวดเร็วเหมือนกันคล่องแคล่วเหมือนกันครับผมหนักแน่นสเต็ปเท้าดีครับคล่องแคล่วเหมือนกันครับพิ้วครับผมรูปเกมการชกวันนี้นะครับผมได้เปรียบช่วงชกเนี่ยได้เปรียบความสูงกว่าก็อยู่ทางด้านนากาดะนะครับผมส่วนทางด้านบรรลือโลกนะครับก็จะได้เปรียบเรื่องความพิ้วความเร็วครับ ความ สดกับความเก๋านะครับผมคู่นี้ ตัวชอบนะครับชอบไปทางนากาดะครับมองว่านากาดะเนี่ยเก่งจริงนะฝีไม้ลายมือเจ้าตัวเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ หมัดศอกคมครับผมอันตรายนะครับผมคู่นี้ชอบไปทางนากาดะครับ ส่วนคู่ถัดมานะครับก็เป็นคู่ที่ 5 ของรายการครับผมชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับเจอกับรามาดานออนดาร์ครับคู่นี้ก็เป็นมวยฟอร์มสดทั้งคู่เหมือนกันนะครับทางด้านชาติพยัคฆ์ก็เป็นนักชกจากสตูลครับสูง 168 เซนติเมตรครับผมเจ้าตัวก็ชกมวยมาในวันนะครับ7ไฟต์ครับผม7ไฟต์นี่ไม่แพ้ใครเลยนะครับ ล่าสุดก็กดน็อกคมเพชรมานะครับผมส่วนทางด้านคู่ชกของเขานะครับรามาดานออนดาร์ครับก็เป็นนักชกรุ่นน้องวัย 18 ปีครับผมส่วนสูงก็เท่ากันนะครับ168 เซนติเมตรครับนักชกจากเลบานอนครับผมเจ้าตัวก็ ชกมาทั้งหมด3ไฟต์ก็ชนะมาทั้ง3ไฟต์รวดเหมือนกันนะครับผม ไฟต์ล่าสุดก็ชนะน็อก ชนะคะแนนครับผมก้องชัยชนะดอนเมืองไปนะครับ คู่นี้ก็ฟอร์มร้อนแรงทั้งคู่นะครับทางด้านชาติพยัคฆ์ครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับอาวุธหนักแรงครับหมัดเท้าเข่าศอกครับเก๋าเกมนะครับผมส่วนทางด้านคู่ชกเขานะครับรามาดานครับเจ้าตัวนี้ก็เป็นมวยหมัดนะครับสเต็ปเท้าดีครับหมัดหนักครับหมัดแรงครับต้นๆนี่ลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับ คู่นี้ครับชอบไปทางคนไทยแล้วนะครับผมชาติพยัคฆ์ครับผมมองว่าชาติพยัคฆ์เนี่ยอาวุธหลากหลายกว่าครับผมต้นๆนี่รามาดานถ้ากดไม่น็อกนี่มากยกไปนะครับน่าจะเสร็จชาติพยัคฆ์ได้ครับ เจ้าตัวเนี่ยฟอร์มกำลังสดกำลังมั่นใจเลยนะครับไฟนี้ก็น่าจะเก็บชัยไปได้อีกหนึ่งไฟครับผม ส่วนคู่ที่3นะครับก็เป็นคู่ที่10ของรายการครับเสกสรรอขวัญเมืองครับเจอกับเมืองไทย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ เสกสรรนี่ก็เป็นนักชกรุ่นพี่นะครับวัย36ปีครับสูง170เซนติเมตรครับนักชกจากแดนใต้นะครับนครศรีธรรมราชส่วนทางด้านเมืองไทยนะครับก็เป็นนักชกวัย30ปีครับสูง172เซนติเมตรครับนักชกจากบุรีรัมย์นะครับ ทางด้านเสกสรรเนี่ยชกในวันมาแล้ว12ไฟท์ครับชนะไป10แพ้ไป2นะครับล่าสุดนี่ก็แพ้น็อกยก3ให้เอซ่านะครับผม ส่วนทางด้านเมืองไทยนะครับก็ชกมาแล้วทั้งหมด13ไฟท์ครับชนะไป9แพ้ไป4นะครับ ล่าสุดนี้ก็ชนะน็อกยก3อิลากิมมานะครับผม คู่นี้ถือว่าเป็นมวยเก่าทั้งคู่นะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยทั้งคู่ครับมวยบูทั้งคู่ด้วยครับ ทางด้านเสกสรรนี่ก็เป็นมวยประเภทไม่ยอมนะครับเดินชนเดินเตะเดินต่อยครับแรงดีมีลูกฮึดสู้ครับ ส่วนทางด้านเมืองไทยนะครับศอกผีดิบนี่ก็เป็นมวยประเภทบูเหมือนกันครับผมเดินชนศอกระยะประชิดนี่หวังผลได้เลยนะครับทรงมวยอาจจะแปลกๆไม่สวยนะครับเมืองไทยแต่ต่อยได้โคตรสนุกนะครับอึดถึกทนครับสมฉายาศอกผีดิบนะครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วในกติกา5ยกทั้งหมด4ครั้งนะครับทางด้านเสกสรรเนี่ยเก็บเรียบครับชนะมาทั้ง4ไฟต์เลยนะครับ คู่นี้เบียดกันไปนะครับผมชอบไปทางเมืองไทยนะครับได้ลูกสดลูกหนุ่มกว่าครับอึดถึกทนครับมีลูกฮึดสู้ตลอดครับไฟต์นี้นะครับเมืองไทยนี่น่าจะเป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้ครับผม ก็จบกันไปนะครับสำหรับพักยกมวยไทย Online วันนี้นะครับผมถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้ดีเนื้อหานี้เด็ดวิเคราะห์นี้แม่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยครับและถ้าอยากได้ทีเด็ดมวยก่อนใครทุกวันพร้อมเข้ากลุ่มวิเคราะห์สดๆกับทีมงานมืออาชีพกดเข้ากลุ่มไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพักยกมวยไทย Online วิเคราะห์มวยสุดอิ่มจุกทุกคู่แน่นอนครับผมสวัสดีครับ